สบายดี เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อ เอฟ ซี ที่น่าฮักน่าฮักแพง เอฟ ซี จากลาวและไทย เอฟ ซี จากต่างประเทศเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวจินนะสาวนุก พี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่าวจินนะสาวนุกก็ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อก็ จะมาเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนป้าอ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ สิมาเฮ็ดกิน เนียน มะเขือใส่ ปลานิลพี่น้องแล้วก็ มีส้มปลาพี่น้อง บ่าวจินนะกับสาวนุกก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เลยมา แต่งไว้ท่าป้าเลยเด้อ พี่น้อง แล้วก็มี เนียนมะเขือ แล้วก็มี ส้มปลา แล้วก็มีมะฮุ่ง แล้วก็มีผักพี่น้อง รอให้เพิ่นมาอยู่ เพิ่นออกไปข้างนอก พี่น้อง รอเพิ่นอยู่พี่น้องแล้วเอ้าพี่น้อง แล้วก็ หลังจากนั้นก็บ่าวจินนะก็สิพาพี่น้องไปชม ผักอยู่ใน ดินน้องเมฆพี่น้องผัก ออกธรรมชาตินะพี่น้องไปดูกันเลยพี่น้องเด้อ ต่อจากบ่าวจินนะได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแล้วก็สิพา พี่น้อง ไปเบิ่งผักสะแงงเกิดอยู่ในธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อว่า มันจะออกหลายขนาดไหนพี่น้องไปติดตาม ไปดูกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผักสะแงงกำลังออก พี่น้อง ผักสะแงงออกอยู่ในดินของ น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อเห็นพี่น้องเนี่ยออก หลายคัก เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลย อ๋อ ผักสะแงงหมดเลยเนี่ย ในป่านี่พี่น้องหลายคักพี่น้อง ป่าผักสะแงงงามคักพี่น้องใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงหน่อไม้ใส่บกป่า แซ่บ ยำนี่ครับ พามาเบิ่งนี่พี่น้อง ผักสะแงงล้วนๆเลยพี่น้องนี่ หลายคักพี่น้องผัก สะแงง มีแต่ บางงามมาเลย แงงหลายคักตัวพี่น้องเลย แล้วขยับมาแล้วก็ขยับมามาเบิ่งทางนี้บัดนี้ ป่าผักสะแงงล้วนๆ อืม พี่น้อง หลายคัก ผักสะแงงออกอยู่ในดินน้องเมฆ เป็น ธรรมชาติเลยพี่น้องเด้อ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านของ พระอ้น รถขายถ่านพี่น้อง สะแงง ทางนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก็มีต้นดอกไม้ พี่น้องที่เพิ่นปลูกไว้ในต้นไม้ละอันนี้จะเป็นอ่างปลา มี ปลาทองปลาปาก เนาะ อืม ลอยเล่นคัก ตื่นคนเลยพี่น้องปลาปลา เป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเด้อ คลิปของบ่าวจินกับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อก็มีแต่ถ่าย วิถีชีวิตให้ พี่น้องทุกคนได้เบิ่งกันละพี่น้องการใช้ ชีวิต ของคนในบ้านเฮา บ่าว จินนะกับสาวมุกก็ยังบ่ได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น ให้อยู่นำเพิ่นก่อน พี่น้องเพราะว่า จน ใกล้ประมาณ วันที่เช้าปลายพุ่นละ จึงสิได้เมื่อบ้าน จังไดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยพี่น้อง เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่อง บ่าวจินนะสาวนุกเป็นช่องใหม่แล้วก็ช่อง บ่าวสาวไทยบ้าน พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมานี่ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องฝากกดติดตามพี่น้องเด้อสำหรับที่นี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี